สวัสดีครับผมณัฐชนนนะครับ วิวที่เห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นสนามกอล์ฟนะครับเวลามองจากตรงนี้นะครับจะเหมือนคล้ายๆปราสาทในเทพนิยายนะครับซึ่งเป็นที่มาของโครงการนี้โครงการ Hill Castle นะครับผมและโครงการนี้นะครับพอเรามองไปทางด้านฝั่งทิศเหนือนะครับตรงนั้นครับจะเป็นเนินภูเขานะครับสองลูกติดต่อกันนะครับแล้วก็เห็นสนามกอล์ฟด้วยนะครับผมแล้วก็ทางด้านหลังทางด้านนี้ครับผมก็จะเป็นไร่มันสำปะหลังของชาวบ้านนะครับซึ่งที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นแปลง A2 ที่อยู่ในโครงการนี้นะครับผมและด้วยความที่ว่าระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยถึง 93 เมตรนะครับทำให้แปลงที่ดินแปลงนี้นะครับมีลักษณะเป็น slope หลังเต่าลงไปนะครับผมเพราะฉะนั้นครับแปลงเนี่ยเวลาที่เรามาอยู่ในแปลงจะคล้ายๆลักษณะว่าเราได้อยู่บนเนินสูงสุดเลยนะครับแล้วก็วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าได้เลยเพราะว่าทางด้านนู้นนะครับต้องบอกว่าเวลาที่เรามองไปเนี่ยจะเป็นพื้นที่เกษตรกรรมของชาวบ้านนะครับผมแล้วก็จะมีบ้านของเพื่อนบ้านข้างเคียงเป็นชาวบ้านนะครับที่เขามาปลูกสร้างเพิ่มขึ้นอีก2หลังนะครับแต่ต้องบอกด้วยความที่ว่าเรามีความได้เปรียบสูงเลยเพราะว่าเราอยู่บนเนินหลังเต่าพอดีเลยนะครับผมและแปลงนี้นะครับในเรื่องของแนวขอบเขตเนี่ยก็ชัดเจนนะครับเพราะว่า ทางด้านโครงการเนี่ยได้ล้อมรั้วคาวบอยเอาไว้ให้นะครับเป็นรั้วคาวบอย3ชั้นนะครับผมตลอดรอบแนว4ด้านเลยนะครับสวยๆเลยนะครับแล้วพอเรามองออกไปทางด้านฝั่งนี้เลยนะครับทางด้านฝั่งทิศใต้นะครับทางด้านฝั่งทิศใต้เนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีเพื่อนบ้านนะครับแล้วก็จะเป็นทางเข้ามาจากเส้นถนนลาดยางนะครับซึ่งเราเข้ามาจากเส้นถนนทางหลวงชนบทเนี่ยเพียงแค่750 เมตรเท่านั้นถือว่าใกล้มากแล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับที่เขาปลูกป่าเอาไว้ด้วยนะครับพื้นที่แถวเนี้ยถือว่าในเรื่องของบรรยากาศนะครับผมถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับยิ่งตอนช่วงเวลาที่ฝนตกเสียดายเมื่อกี้ครับยังเห็นเป็นตัวสายรุ้งอยู่เลยนะครับตอนนี้สายรุ้งหายไปแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นครับตรงเนี้ยในโครงการครับเขาก็จะมีในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำประปานะครับขยายมาให้ถึงหน้าแปลงที่ดินเลยครับลูกค้าครับแค่เข้ามาทำการขอมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟครับก็สามารถที่จะใช้ได้แล้วนะครับผมนี่เลย อย่างแนวรั้วเนี่ยมาตรฐานแข็งแรงเนี่ยวิ่งไปจนชนตะเวนตลอดแนวด้านนอกนะครับผมแล้วก็ทางด้านนอกเนี่ยก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับที่เทพื้นเอาไว้หนานะครับผมตรงนี้มีความแข็งแรงมากๆเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่เนี่ยอยู่ที่ 330 ตารางวานะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จนะครับรูปแปลงเนี่ยก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านหน้าตัดเฉียงนิดนึงนะครับผมทางด้านหน้านะครับก็จะติดกับถนนคอนกรีตนะครับที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับมีหน้ากว้างของแปลงเนี่ยอยู่ที่ 20 เมตรนะครับผมส่วนในเรื่องของความลึกนะครับที่อยู่ทางด้านฝั่งทิศเหนือนะครับจะมีความลึกนะครับอยู่ที่ 67 เมตรนะครับผมแล้วก็ทางด้านความลึกทางด้านฝั่งทิศใต้เนี่ยจะมีความลึกอยู่ที่ 64 เมตรนะครับส่วนในเรื่องของแนวด้านท้ายของเรานะครับความกว้างของตัวแปลงเนี่ยก็กว้างอยู่ที่ 20 เมตรเลยนะครับผมแปลงนี้นะครับ330 ตารางวานะครับด้วยเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดและราคาขายครับ 590,000 เท่านั้นโดยที่ราคานี้นะครับพร้อมทั้งค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ได้มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้เนินอยากได้วิวเขานะครับแปลงนี้ถือว่ามีให้ครบเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของทางด้านหน้าทางด้านนี้นะครับนอกจากที่เขาจะมีเป็นพวกแนวรั้วใช่ไหมครับล้อมให้นะครับเขาก็จะมีประตูบานเลื่อนบานสไลด์นะครับเป็นประตูเหล็กฉีกนะครับตรงนี้ไว้ให้นะครับและที่เห็นอยู่อย่างนี้นะครับตอนนี้เรากำลังเตรียมพร้อมนะครับที่จะทำการเชื่อมต่อนะครับจากถนนคอนกรีตมาจนถึงหน้าแปลงนะครับให้เป็นทางไหลทางหินคลุกนะครับลงมาให้ซึ่งถนนเนี่ยกว้างมากเลยนะครับผมรถเนี่ยสวนกันได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว ไฟฟ้านะครับตอนเนี้ยเสาไฟฟ้ามาแล้วนะครับเหลือแค่สายไฟฟ้าทางการไฟฟ้าเนี่ยเขาเตรียมตัวที่จะมาลงให้เรานะครับในสัปดาห์หน้านี้นะครับผมด้วย จุดทำเลที่ตั้งนะครับสถานที่ใกล้กับความสะดวกสบายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวถนนทางหลวงชนบท 4030 หรือว่าเส้นจอมบึงหนองกวางนะครับของเราก็อยู่ใกล้นะครับเพียงแค่750 เมตรเท่านั้นนะครับแล้วก็ใกล้กับตลาดจอมบึงโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับใกล้กับมหาวิทยาลัยราชภัฏจอมบึงนะครับ5 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับใกล้กับถนนเพชรเกษมนะครับ27 กิโลเมตรนะครับแล้วเราก็อยู่ใกล้กับ กรุงเทพนะครับเพียง118 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับในที่ดินแปลงนี้นะครับให้โทรหาผมณัฐชนนท์ครับ 0922635563 หรือว่าจะเป็นเบอร์ทีมงานนะครับที่ขึ้นอยู่ทางด้านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือคุณเจนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับกด add ไลน์ได้เลยนะครับเป็น LINE Official นะครับผม @fc แล้วก็ตามด้วยเบอร์โทรนะครับผมส่วนวันนี้นะครับผมลืมบอกที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่บนเขตเทศบาลจอมพลอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีว้าวถือว่าดีงามเลยนะครับเพราะว่าที่ดินของเราอยู่ในเขตเทศบาลด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านและที่ดินทำเลดีซื้อขายที่ดินราชบุรีและทั่วไทยวันนี้ผมณัฐชนนท์และทีมงานจากลาแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย